สวัสดีค่ะ ช่องครัวโบราณแม่ปอปา Channel เด้อค่ะเด้อแม่ปอปากับวันนี้สิมาเว้าเป็นภาษาโคราชเด้อค่ะเด้อ แม่ปอปาก็บ่ค่อยพูดภาษาโคราชเก่งดอก แต่วันนี้ทางจังหวัดน่ะเพิ่นสิมาเยี่ยมบ้านหนองกุงน้อยเนาะจ้ะเนาะกับนายอำเภอเนาะค่ะเนาะแล้วแม่ปอปาก็สิพามาดูสินค้าOTOP เพราะว่าแม่ปอปาเป็นคน โคราชแล้วก็หมู่บ้านของแม่ปอปาเนี่ย เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวและจัดสินค้าOTOP แล้วก็สิพามาชม แล้วก็สิพาไป สวนเกษตรของแต่ละ ท่านละท่านเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเรามาฟังผู้ใหญ่บ้านแนะนำเด้อจ้ะเด้อว่าผู้ใหญ่บ้านจะแนะนำสินค้าอะไรแล้วก็ไปสวนไผแน่เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเป็น ผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้นำที่ เพิ่นเอิ้นว่าอะไรล่ะหึ คือผู้ใหญ่บ้านดีเด่นนะจ้ะเดี๋ยวแม่ปอปาจะพารู้จักกับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อีกนั่นก็จะมานั่งรอนายอำเภอ แล้วก็ทางจังหวัดเด้อจ้ะเด้อมาชมกับแม่ปอปาจ้า เดี๋ยวชมสินค้าไปพลางๆก่อนเนาะแล้วค่อยไปรู้จักกับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านจะแนะนำอะไรแม่ปอปาก็พูดภาษาโคราชไม่ค่อยเป็นดอกแต่วันนี้จะพูดภาษาโคราชเพราะว่าทางอำเภอเพิ่นมาเยี่ยมเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านได้เลยจ้า
One, two, three, four, five.
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่จอมพลนะครับว่านอกนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะครับมื้อนี้นะครับทีมงานจังหวัดนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับของจังหวัดนครราชสีมา ได้มาตรวจติดตามประเมินผลนะครับ เกี่ยวกับโครงการนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่ผม ได้รับ นะครับโครงการนี้มานะครับใน70,000รายนะครับ ผมผู้หนึ่ง นะครับทางจังหวัดได้มาออกมาตรวจนะครับ ตรวจเยี่ยมว่า เฮาได้เฮ็ดงานจริงๆบ่เฮ็ดงานอีหลีบ่ที่ได้รับโครงการเพิ่นมานะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาตรวจเยี่ยม นะครับ ทุกหน่วยงานราชการนะครับ มีทั้งเกษตรนะครับปศุสัตว์ นะครับ ปกครองนะครับ พัฒนานะครับ เพราะฉะนั้น มื้อนี้นะครับก็เป็น มื้อหนึ่งนะครับ ที่บ้านหนองกุงน้อยเฮาได้เฮ็ดกิจกรรมนะครับ ให้กับหมู่บ้านนะครับ สมกับเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับ และวัฒนธรรม นะครับ เป้าหมายต่อไปนะครับ คือผมสิเฮ็ดนะครับ บ้านหนองกุงน้อยให้เป็นหมู่บ้าน นะครับ ธนาคารอาหารนะครับ ให้มีทั้งผัก อินทรีย์นะครับข้าวอินทรีย์นะครับก็เลี้ยงกบเลี้ยงปลา ไว้บริโภคนะครับ เกิดภาวะ วิกฤตนะครับ เฮาก็สิได้เอาตรงนี้มาบริโภคนะครับเหลือบริโภคก็แบ่งปันนะครับเหลือแบ่งปันก็เอาไปขายนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เป็นโครงการของ ในหลวงนะครับรัชกาลที่9ของเฮาเพิ่นได้บอกนะครับให้กับพี่กับน้อง นะครับ ทุกภาคส่วนนะครับเพราะว่าเฮาเป็นเกษตรกรเฮากับมีพื้นฐานตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็เฮ็ดไว้บริโภคเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวเน็ตนะครับชาว YouTube นะครับขอให้ติดตามผลงานของหมู่บ้านหนองกุงต่อไป
YouTube
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะ มานั่งรอต้อนรับกับ ทางจังหวัดกับแม่ปอป๋าเด้อค่ะเด้อนี่ คณะนี้ก็ทางอำเภอก็มาแล้วเนาะค่ะเนาะมานั่งรอกับแม่ปอป๋าแล้วแหละ มาดูกันว่าทางอำเภอจะมา จักคนเนาะค่ะจะมาขบวน รถกี่คัน มานั่งรอด้วยกันเด้อค่ะเด้อ แม่ปอปากะยังไม่เคยทำงานกับทางจังหวัดสักที แม่ปอปาก็สนิทกับทาง อำเภอบ้านเหลื่อมก็คือนายอำเภอแม่ปอปาก็รู้จักเนาะค่ะเนาะ คณะของทางอำเภอบ้านเหลื่อมแม่ปอปาสนิทอยู่แต่ทางจังหวัดยังไม่รู้จักเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมาชมกันว่า จะมากี่ท่านทางจังหวัดเนาะค่ะเนาะ มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม ทาง ตำรวจก็มา2คันแล้วแล้วก็ทางจังหวัดก็เอารถตู้มาเด้อค่ะเด้อ ทางอำเภอนายอำเภอก็ลงมาแล้วทางจังหวัดก็มา รับ ซอง อะไรก็ไม่รู้น่ะกับผู้ใหญ่บ้านนะคะก็คงทางซองราชการนะเนาะแล้วก็มาชมสินค้าOTOP ค่ะ มาเยอะเลยค่ะ ทางจังหวัดเนี่ยมา ไม่รู้ว่า ทางจังหวัดส่ง มากี่ท่านแม่ปอปากะว่าวันนั้นน่ะประมาณ50ท่านนะคะ บ้านแม่ปอปาเล็กๆเองด้วยค่ะหมู่บ้านน่ะแต่ว่าเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว สินค้าOTOP แล้วก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว คณะของจังหวัดกับนายอำเภอก็ชมของสินค้าOTOPของหมู่บ้านที่ทำไว้เนาะค่ะเนาะแต่ละ ท่านแต่ละท่านมีทั้งหมด ก็หลายสิบท่านนะคะ ที่ทำสินค้าOTOPไว้นะคะ ทางนายอำเภอก็ชมทางจังหวัดก็ชมว่าสินค้า ส่วนมากจะไป เปิดบูธแถวเซ็นทรัลแถวโคราชนะคะ ก็มาชม
อัน ครับ ตัวนี้เป็นสินค้าOTOP ของเรา เป็นกระติกหอม กล้วยดองน้ำผึ้ง กล้วยดอง ตัวนี้ ปุกละ100ครับ คือพวกนี้มันต้องดองน้ำ 3 เดือน ครับเราต้องดองน้ำผึ้งแท้ถ้าเราทำน้ำผึ้งตามเหมือนเขาแท้มันจะเน่า อันนี้มันเป็นน้ำผึ้งดอกลำไย หายากครับ
เป็น
ไม่ยากครับง่ายๆครับ ผมเฮ็ดออกไว้ตั้งแต่ออกงานผมไปออกงานภาษีผมมา เฮ็ดงานของสปก ออกงานของสปก
หลังจากชมสินค้าOTOPเสร็จแล้วค่ะเนาะชาวหมู่บ้านที่แต่ละท่านน่ะของชาวบ้านหนองกุงน้อยก็มอบสินค้า แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละอย่างก็ให้ทางจังหวัดและทางนายอำเภอของคณะ ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ กลุ่มแม่บ้านของ บ้านหนองกุงน้อยอะค่ะ
กินกับแหนมเห็ดอย่างอะไร
ย่านยังบอก นี่ค่ะ
โอ้ยตัวเล็กๆกลัว
ย่าน
ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ แม่ปอปาย่านแมงบงค่ะ
มันเป็นอาหารนกอย่างดีเด้อ อาหารนกอย่างดีมดก็กิน ลองมันลงจากต้นไม้ดิมดจะยังจับมันกินเลยเนี่ย
มันไม่มีพักไม่มีอะไรก็เลยเอาใบกะเพราอะไรไป ใบกะเพรากะเพรา เราไปปล่อยแบบ สภาพแวดล้อมมันไม่ค่อยเหมือนมันก็เลยไม่อยู่
ตายบางทีวัวใส่มันจะมีตะไคร่น้ำนั่นมันจะกินนั่นแหละ น้ำมันจะใส ขี้งัวใส
ค่ะ
เชิญท่านนายอำเภอด้วยครับ ท่านนายอำเภอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอค่ะ
ครับวันนี้ก็คณะ ตรวจติดตามนะครับประเมิน งานนะครับ ตามประเด็น ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาก็มาตรวจเยี่ยมอำเภอบ้านเหลื่อมของเรานะครับ เพื่อมาติดตาม การขับเคลื่อนงานนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ 13+1 นะครับคือ 14 ตัวชี้วัดนั่นเองนะครับณจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งคือเป็นศูนย์การเรียนรู้การทำเกษตรแบบ ผสมผสานนะครับ ในพื้นที่บ้านหนองกุงน้อยนะครับ ก็ได้นำคณะมาเยี่ยมชมนะครับ การทำกิจกรรมของ พี่น้องบ้านหนองกุงน้อยนะครับ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับ พี่น้องในอำเภอบ้านเหลื่อมหรืออำเภออื่นนะครับ ได้นำไปปรับใช้นะครับ
มันจะขึ้นเหมือนเราเป็น
มันต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหม
ชื่ออะไร
เอาหนูขอจะงานนี่
มันได้เกี่ยวเขาเรียกต้นอะไรนี่
หวานผักหวานบ้าน
อ๋อแบบนี้
โอ้ลูกมันเป็นอย่างนี้เองเนาะ หมายถึงว่าแก่นี่ออกเหรอคะแก่เม็ดแล้วก็ลงดินปลูกธรรมดาเนี่ยนะโอ้ค่ะ
ไปหยอดทิ้งไปตามไอ้ที่ต้นเงากล้วยอะไรมันจะขึ้นดีอะค่ะ
ค่ะ
เก็บกินได้ผัดน้ำมันหอยอร่อยอาหารจานเดียวได้เลยค่ะ เดินมาทางนู้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส้มโอแล้วก็ผักหวานป่าอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ส้มโอมี
พี่น้ำเนี่ย
ผักหวานป่า ห้องน้ำมีน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ
พี่พาหนูนั่งเนี่ย
ค่ะไปตรงนั้น
มันจะเตลิดเลย ก็จะหาหนูได้
เข้าป่าหายจ้อยวันนี้
มันไปไหนเว้ยป่าหลง
จะมีอย่างละต้นสองต้นค่ะผักติ้ว
พุดน้ำนี่
ผักพริก
ฟังออกฟังออก
อันนี้ค่ะ ยักษ์ค่ะ
อันนี้ก็คนโคราช
แม่นอันนี้มะนาวยักษ์
คนในเมืองฟังคำหนูก็เริ่มจะฟังออกแล้ว
เป็นมะนาวยักษ์มีอยู่ต้นหนึ่งไร้เมล็ดค่ะ
อันนี้อะไรนะ
มะนาวยักษ์ค่ะ
มะนาวยักษ์
มะนาวค่ะมะนาวยักษ์ที่เราไปทำน้ำคั้นมะนาวอะค่ะ
ป๊าด
เนี่ยค่ะ
เลย
ไงจ้ะเอาไป
อันนี้มัน
ไม่มีเมล็ดค่ะ
อ๋อ
ไม่มีเมล็ด
โอ้โห แต่ยังกินไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
กินได้อันนี้กินได้ค่ะพวกนี้กินได้
โอ้ไอ้ที่มะนาวที่เขาทำให้กินเมื่อกี้เหรอ
ค่ะค่ะทำน้ำคั้นมะนาว
เนี่ย
เก็บใส่กระเช้าให้พัน
มันจะไม่มีเมล็ดอืม โอ้โหอันนี้ได้พันธุ์มาจากไหนคะเนี่ย
ต้นพันธุ์ต้นนี้มาจาก
มันมีหลายต้นบ่ ต้นใหญ่มัน
มีอยู่ฝั่งของน้ำทั้งสองสามต้น
ประเมินกันอืม
เดินไปฝั่งนี้เลยค่ะ
ฝั่งไหน
ไปที่นี่ก็อ้อมไปนู่น
แรงงานจังหวัดก็ขายมาแกขึ้นรถไปแล้ว
มาครับ
อย่างว่าเป็นค่ะ
เอาไปเลย เอาไปเลยไปเลย
มีครับมี ให้ปอปลาเอาไหม
หมดแล้วใช่ไหมนี่แนวดูนี่
โอ้มันมีหลายอยู่ครับมีตรงสวนข้างนอกอีกใช่
ไปนี่ใช่ไหมนี่
รถเก๋งไปไหวไหม รถเก๋งไปไหวไหม รถเก๋งโค้งออกนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะ
รถเก๋งกลับสิ
สวัสดีค่ะ
รถเก๋งอยู่ เดี๋ยว เอานั่นไปฝาก จังหวัด เอา เอาลัง เอาลังครับไปผักหวานไปให้เขา เข้าไปนั่นเขาก็ไปฝากไปน้ำพุบานม่วงเลย
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ไปเที่ยวกับนายอำเภอแล้วก็ทางจังหวัดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแม่ปอปากับพาเที่ยวกับพ่อใหญ่บ้านเดี๋ยวจะคุยกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็คุยให้ฟังแล้วเนาะเดี๋ยวจังใดมื้อนี้ก็โดนแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อหน้าที่ว่าแม่ปอปาเจ๊ดังแน่ก็ติดตามแม่ปอปาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็อำลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจ้าเว้าอันเริ่มงานก่อน